สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสียชีวิตแล้วด้วยวัยเพียง 26 ปี นางงามอนาคตไกล เสียชีวิตในวัย 26 ปี แฟนๆแห่อาลัย นับว่าเป็นข่าวเศร้าสำหรับวงการบันเทิงเกาหลีเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน สื่อเกาหลีใต้รายงานการจากไปของลียอนเจในวัย 26 ปี เสียชีวิตหลังจากเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคเรื้อรัง ก็จะเสียชีวิต ลียอนเจได้แจ้งว่าได้หยุดงานพิธีกรที่ MBN ชั่วคราว เนื่องจากเหตุผลด้านสุขภาพ เธอแสดงความขอบคุณเพื่อนร่วมงานและเพื่อนที่สนับสนุน ระยะเวลากว่า 2 เดือนในการพักฟื้น ขอบคุณเพื่อนผู้ใจดีของฉัน ฉันทำงานสุดท้ายเสร็จก่อนที่จะลาป่วย แม้จะลำบาก แต่ฉันก็รู้สึกขอบคุณและรักคนรอบข้าง ที่สนับสนุนฉันเสมอมา ลียอนเจเขียนบน SNS ของเธอ แฟนๆ ต่างเสียใจกับการจากไปของพิธีกรสาวผู้มีความฝันและแรงบันดาลใจมากมาย ลียอนเจเกิดในปี 1996 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญา ด้านภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศส จากมหาวิทยาลัยเกาหลี เธอชนะการประกวดมิสแทกูในปี 2020 ต่อมาเธอรับตำแหน่งผู้ออกอากาศที่ยอนฮับนิวทีวีปีที่แล้ว ลียอนเจสมัครเข้าร่วม MBN และกลายเป็นพิธีกรรายการเศรษฐกิจและสถานการณ์ปัจจุบัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ